กองบังคับการควบคุมที่ 1 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีขออนุญาตบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงาน และการจับกุมที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมาเพื่อกรุณาทราบดังนี้ผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ หน่วยเข้าร่วมการประชุมโต๊ะข่าวหารือแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดในการบูรณาการกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดนครพนมรวมกับหัวหน้าหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมทั้งจัดกำลังพลสนับสนุนภารกิจหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตลอดห้วงที่ผ่านมาจัดประชุมหารือการแก้ไขปัญหายาเสพติดและจัดทำ IPB รวมกับหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการเพื่อให้เป็นข้อมูลปัจจุบันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมพร้อมทั้งแถลงคำสั่งเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 เพื่อบูรณาการรวมกับหน่วยกำลังและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ในการบูรณาการร่วมกันป้องกันสกัดกั้นปราบปรามและทำลายเครือข่ายขบวนการยาเสพติดและการกระทำผิดกฎหมายต่างๆในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนรวมทั้งจัดประชุมโต๊ะข่าวประจำวันในพื้นที่ตลอดห้วงที่ผ่านมาปัจจุบันหน่วยได้เคลื่อนย้ายที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ณวัดพระบาทเวินปลาตำบลเวินพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2567 รวมทั้งบูรณาการจัดกำลังเข้าตรวจสอบกิจการท่าทรายในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนจำนวน 13 ท่าและทำการลาดตระเวนร่วมในพื้นที่ล่อแหลมปัจจุบันยังไม่พบการกระทำความผิดในพื้นที่แต่อย่างใดและปัจจุบันปรากฏข่าวสารว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ตำบลป่งขามและตำบลกับพวงอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารหน่วยให้กำลังป้องกันชายแดนเพิ่มความถี่ในการเฝ้าระวังในการลาดตระเวนและซุ้มเฝ้าตรวจพื้นที่ดังกล่าวสรุปผลการจับกุมที่สำคัญห้วงตั้งแต่ 13 พฤศจิกายน 2566 ถึง 18 มกราคม 2567 ในพื้นที่ 2 จังหวัดมีการตรวจยึดจับกุมจำนวน 57 ครั้งผู้กระทำผิด 69 คนของกลางยาบ้า 1,654,473 เม็ดมีเหตุการณ์จับกุมที่สำคัญกองบังคับการควบคุมที่ 1 โดยกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 237 ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวจึงจัดกำลังร่วม 3 ฝ่ายสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดจำนวน 2 รายพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 310,200 เม็ดรถยนต์กระบะอีซูซุไม่ติดป้ายทะเบียนจำนวน 1 คันและโทรศัพท์มือถือจำนวน 2 เครื่องบริเวณใต้สะพานกลับรถห้วยห้องดินจีทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ตำบลชัยบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมผู้กระทำความผิดจำนวน 2 รายคือนายณัฐกิจหรือภูมิกุลยะอายุ 23 ปีราษฎรบ้านวังหมากเห็บหมู่ 11 ตำบลนาคมิ้นอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเป็นผู้สั่งการและมีเครือข่ายชาวลาวไม่ทราบชื่อสกุลนายบดินทร์อยู่สำราญหรือแป๊กโก้อายุ 29 ปีที่อยู่เลขที่ 134 หมู่ 3 บ้านโพนงามท่าตำบลบ้านแป้นอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครเป็นลูกน้องของนายณัฐกิจพฤติกรรมประสานงานขับรถยนต์ลำเลียงยาเสพติดนายประมาณอัศวาวุธหรือมีอายุ 29 ปีที่อยู่ปัจจุบันเลขที่ 159 หมู่ 10 บ้านบ้านใหม่ตำบลบ้านแปนอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครพฤติกรรมนั่งข้างคนขับรถยนต์ลำเลียงยาเสพติดกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 237 ดำเนินการส่งให้กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 ดำเนินการสอบสวนและขยายผลเมื่อ 15 มกราคม 2567 กองบังคับการควบคุมที่ 1 โดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2105 ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวจึงจัดกำลังร่วม 3 ฝ่ายสามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิด 3 รายพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 300,000 เม็ดและโทรศัพท์มือถือจำนวน 3 เครื่องบริเวณโรงสูบน้ำไฟฟ้าพื้นที่บ้านนาโพ ตำบลโพไทย อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารผู้กระทำความผิดทั้ง 3 รายรับจ้างแบกขนลำเลียงยาเสพติดไปวางตามจุดได้ค่าตอบแทนครั้งละ 4,000 บาทมีผู้ค้ายาเสพติดประชาชนลาวเฟซบุ๊กชื่ออุชมจันทร์ศรีสุขนายทุนฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจัดหาสั่งการประสานงานกลุ่มชาวไทยและชาวลาวอาศัยอยู่พื้นที่เมืองชัยภูทองแขวงสวรรณเขตนายณรงค์ชัยพรหมเสนาหรือมิวอายุ 32 ปีบ้านเลขที่ 67 หมู่ 6 บ้านนาโพตำบลโพไทยอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารมีหน้าที่รับจ้างแบกขนลำเลียงยาเสพติดไปวางตามจุดป้ายบอกทางริมถนนดอนตาลมุกดาหารนายณัฐพลบุตรจักรหรือเป้อายุ 28 ปีบ้านเลขที่ 226 หมู่ 6 บ้านนาโพตำบลโพไทยอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารมีหน้าที่รับจ้างแบกขึ้นจากริมแม่น้ำโขงมาส่งให้นายณรงค์ชัยอีกทอดักหนึ่งผลต่อไปนายชัยฤทธิ์สมสะอาดหรือเสียงอายุ 23 ปีบ้านเลขที่ 196 หมู่ 5 บ้านนาโพตำบลโพไทยอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารร่วมกับนายณัฐพลรับจ้างแบกและขนยาเสพติดสำหรับสถานการณ์ตามห้วงเวลาที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมห้วงตั้งแต่ 15 ถึงปัจจุบันสรุปผลการปฏิบัติในการบูรณาการจัดกำลังร่วม 3 ฝ่ายทำการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายเพื่อสืบสวนขยายเครือข่ายจำนวน 3 ครั้งผู้กระทำผิด 3 รายได้ของกลางยาบ้า 69 เม็ดและยังไม่มีการตรวจยึดที่สำคัญในพื้นที่แต่อย่างใดกองบังคับการควบคุมที่ 1 ขออนุญาตจบบรรยายสรุปเพื่อกรุณาทราบแต่เพียงเท่านี้